สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันเสาร์เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือปี สองพันสิบแปด สำหรับในส่วนของโรคอันเกิดจาก โรคใบด่างเหลืองของกล้วยไข่ เราก็เรียกว่าเป็นอาการที่เกิดจากเชื้อไวรัส การที่เชื้อไวรัสเข้าไปในกล้วยนั้นโดยปกติตามหลักวิชาการ เขาจะต้องมีแมลงเป็นพาหะ ในกล้วยตระกูลอื่นนะครับ ซึ่งในรายงานไม่มีในเรื่องของกล้วยไข่ และแล้วทำไมกล้วยไข่เราถึงเป็น เหตุที่เราทำงานศึกษาติดตามเราพบว่าสาเหตุที่เป็นตัวที่ทำให้ไวรัสเหล่านี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในกล้วยไข่ได้ก็คือมาจากทางระบบราก นั่นก็คือตัวไส้เดือนฝอยหรือที่เราเรียกกันว่าพวกในกลุ่มของเนมาโทด คือไส้เดือนฝอยเนี่ยมีมากมายหลากหลายชนิดนะครับ ชนิดที่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ และก็ชนิดที่เป็นโทษก็คือพวกเนมาโทดนี่เอง แต่ว่ากรณีที่เป็นสกุลหรือเป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดการระบาดของโรคได้ก็มีมากมาย แต่มันมีอยู่กลุ่มหนึ่งครับ ที่เป็นตัวที่นำเชื้อไวรัสได้เท่านั้น ในกลุ่มนี้เราเรียกว่าพวกซิฟิเนมาหรือพวกริงเนมาโทด มันจะมีสองชนิด เป็นตระกูลที่เป็นวงแหวนเป็นกลุ่มตัวสั้นๆตัวหนึ่งหรือว่าตัวที่เป็นยาวปากแหลม อันนี้คือกลุ่มที่สามารถจะมีคุณสมบัตินำเชื้อไวรัส แล้วมันก็เจาะเข้าไปในราก แล้วก็ถ่ายเชื้อเข้าไปในรากของกล้วยนั่นเอง เราจึง สามารถที่จะเห็นพฤติกรรมตรงนี้ว่ามันเป็นตัวพาหะในการนำเชื้อไวรัสเข้าไปสู่ในต้นของกล้วย แล้วก็ไปแสดงอาการใบด่างเหลืองที่ใบของกล้วยไข่นั่นเอง สิ่งที่ผมอธิบายมาก็จะเป็นข้อมูลทางวิชาการ แต่เรามาดูข้อมูลในเชิงติดตามการระบาดการวิเคราะห์การปฏิบัติ พี่น้องเกษตรกรครับ สาเหตุที่เราเริ่มพบความผิดปกติตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าย้อนไปกี่ปีแล้วก็ตอบได้ว่าประมาณประมาณเกือบสิบปีแล้วนะครับแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยเป็นอาการเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็เป็นบางพื้นที่โดยเฉพาะเขตพื้นที่พลอยแหวนท่าใหม่ ต่อจากนั้นไปเนี่ยเราก็เริ่มพบเห็นการกระจายตัวไปในเขตทุกพื้นที่ของจันทบุรี มีข้อมูลภาพล่าสุดนะครับจาก ชัยพฤกษ์เขาระยาส่งข้อมูลมาให้พี่น้องเกษตรกรครับสิ่งที่เราจะเห็นภาพอย่างชัดเจนณเวลานี้ก็คือ ลักษณะไม่ใช่เป็นอาการใบด่างเหลืองก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะเริ่มเห็นก็คืออาการใบของกล้วยไข่เนี่ยเริ่มที่จะหดตัวเข้า การโตการแตกใบอ่อนเกิดขึ้นหลังจากปลูก ปลูกไปแล้วขณะที่เริ่มตั้งพุ่มเนี่ยตัวเนื้อใบก็จะเริ่มหดเข้าหดเข้า แล้วก็คล้ายๆกับกรณีที่ไปโดนสารกำจัดวัชพืชไกลโฟเซตคล้ายๆกันแต่ต่างกันนะครับคืออาการใบหดนั้นเขาจะหดเข้าแล้วก็ก้านใบก็จะแข็ง หลังจากนั้นพอเขามีการเจริญเติบโตที่มากขึ้นอาจจะไปได้จนกระทั่งถึง การเริ่มแทงปลีเราก็จะเริ่มพบเห็นอาการใบหด ก่อนที่ใบจะหดใบมีอาการกร้านเหลือง ซีดเหลือง แต่เหลืองนั้นไม่ใช่เหลืองแห้งนะครับเป็นเหลืองอ่อนแล้วก็หดตัวเข้าท้ายสุดก็คล้ายๆกับกลายเป็นก้านใบอย่างเดียวเป็นโรคถอดฝักดาบ นี่คืออาการที่เราจะเห็นหลังจากปลูกไปแล้ว สามเดือนห้าเดือนหกเดือนถึงหนึ่งปี อาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจนะครับว่ามันเกิดจากกรณีที่ผมได้อธิบายมาคือไวรัสซึ่งพาหะที่นำมาเนี่ยตามตำราเขาว่าเป็นแมลงแต่โดยส่วนของการวิเคราะห์ของผมเองจากการศึกษาวิจัยเนี่ยเราพบว่าน่าจะเป็นตัวไส้เดือนฝอย ลักษณะของการระบาดในแปลงเดียวกันเนี่ยมันจะค่อยๆไปขยับไปอย่างช้าๆปีหนึ่งก็จะประเมตรสองเมตรเท่านั้นเอง ทีนี้ประเด็นก็ทำไม หลายท่านก็บอกว่าก็ผมเพิ่งปลูกนะครับผมเพิ่งปลูก ประเด็นตรงนี้น่าจะเป็นกรณีที่แปลงที่ท่านเอามาเป็นหน่อพันธุ์นั้นเขามีการระบาดอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปแทงหน่อพันธุ์มาซึ่งในลักษณะตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบ ไวรัสที่ติดอยู่ในหน่อพันธุ์นั้น ก็น่าจะเป็นตัวสำคัญแล้วมากระจายตัวหลังจากที่เราขุดหน่อมามารวมกันมาฝัง มาปลูกมาทำอะไรต่ออะไรนี่คือมูลเหตุและอาการเพราะฉะนั้น ในส่วนของสิ่งที่ผมได้ทำการ ติดตามศึกษา ก็พยายามที่จะบอกกับทุกๆท่านนะครับว่า สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของหน่อพันธุ์การที่เราจะซื้อหน่อพันธุ์กล้วยไข่นะเราต้องไปในสวนเหล่านั้นแล้วก็ไปดูว่า ในส่วนของแปลงที่เขาปลูกจริงๆเนี่ยมีอาการใบด่างเหลืองหรืออาการใบหดแคะแกนหรือไม่ ถ้าไม่มีเราจึงจะตัดสินใจ ซื้อได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับก็คล้ายๆกับในอดีตสมัยที่เราทำมะละกอกันอย่างรุ่งเรืองมีรายได้กันมากมาย เหตุผลที่เป็นตัวที่ทำให้มะละกอของเราล่มสลายก็คือการนำเอาไวรัส โรคใบจุดวงแหวนมะละกอเนี่ยโดยการนำเอาเมล็ดพันธุ์จากต้นที่เป็นโรค แล้วก็นำมาขยายพันธุ์ การทำเช่นนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เจตนาเพราะเราไม่รู้ว่าเชื้อมันเข้าไปแล้วแต่การที่เรานำเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยจากต้นที่มันจากลูกที่สุกมาขยำน้ำแล้วมาเพาะทันทีเท่ากับเป็นการขยายเชื้อกรณีของกล้วยไข่ก็เช่นเดียวกันนะครับการที่เราไปแทงหน่อกล้วยจากต้นที่เป็นโรคมันก็จะกลายเป็นปัญหาขึ้นมานี่คือมูลเหตุ ส่วนของการที่เราจะเข้าไปสู่การแก้ไข หรือการรักษาตอบได้ครับว่าไม่มี เมื่อไม่มีเช่นนี้ก็เท่ากับว่าเราคงเหลือวิธีเดียวก็คือกำจัดในส่วนของต้นที่มีอาการโดยการขุดหลุมแล้วนำต้นเหล่านั้นออกไปเผาทำลาย ที่นอกแปลง นอกจากนี้หลุมที่เราขุดเราก็จะต้องทำการฆ่าเชื้อ โดยการขุดหลุมเปิดดินตากแดดไว้อย่างน้อยเป็นเวลาหนึ่งเดือนหรือท่านอาจจะใช้ในส่วนของตัวปูนต่างๆเข้าไปหว่านหรือท่านอาจจะใช้ในส่วนของ กรณีของ การเอาเศษวัสดุแห้งมาเผาทำลายณบริเวณจุดตรงนั้นนี่คือการ จัดการที่ควรจะต้องปฏิบัติทีนี้ประเด็นหลายท่านก็บอกว่าโอ้โหมันเป็นเกือบทั้งสวนนี่ เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะครับผมอธิบายง่ายๆว่าไม่มี ส่วนสำคัญที่จะให้ผลผลิตได้เลย ถ้าต้นเหล่านั้นมีอาการ คือเราอาจจะต้องตัดสินใจทำลายทีนี้ถ้าหากว่าเรามาขุดทำลายเนี่ย เราคงไม่ไหว ก็มีคำถามว่าเอาแล้วจะทำยังไงดีก็คือไม่เอาละ คือตัดสินใจว่าไม่ปลูกละเพราะว่ามันเป็นเกือบทั้งแปลง ก็คงง่ายครับถ้าเราตัดสินใจอย่างนั้นก็คือท่านตัดต้นตรงกลางแล้วก็ใช้ไม้ฉมวกหรือใช้เหล็ก นะครับแทงเสียบลงไปในตรงต้นตรงกลางหลังจากนั้นก็เอาสารเคมีโดยไกลโฟเซตนะครับที่ละลายน้ำแล้วก็หยอดลงไปในในหลุมที่เราแทงลงไปในกลางเนื้อเยื่อของกลางต้นแค่เพียงเท่านี้ต้นก็จะถูกทำลาย สำหรับเจ้าตัว สิ่งที่เราคาดการไว้นะครับว่าเป็นไส้เดือนฝอยนั้นพอไม่มีพืชอาหารเขาก็จะใส่อาศัยอยู่ในธรรมชาติอาจจะมีอินทรีย์วัตถุอาจจะอะไรถ้าต้นกล้วยตายเขาก็ไม่อยู่ อันนี้เป็นเรื่องที่ อยากอธิบายแล้วก็ถ้าเขาอยู่อยู่ในธรรมชาติ สิ่งที่เขาเป็นตัวนำเชื้อก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่า ตัวไส้เดือนฝอยนั้นไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกชนิด ในภาษาทางวิชาการเขาเรียกว่ากลุ่มเนมาโทดมันจะมี สองสาม ชนิดเองที่นำเชื้อไวรัสนอกนั้นไม่ได้นำทีนี้ไม่ได้นำเนี่ยในตัวมันเองนะครับคือในเนื้อเยื่อในตัวสารละลายในตัวไส้เดือนฝอยไม่นำแต่บางครั้งเนี่ยถ้ามันเป็นชนิดทั่วๆไปมันก็จะติดไป ติดไปกับตัวแต่ให้เข้าใจว่าการเดินทางของไส้เดือนฝอยนั้นในหนึ่งปีเขาเดินทางได้แค่เมตรเดียวดังนั้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้มากนะครับเพียงแต่ว่าต้นที่เป็นเราก็ทำลายไปซะ หรือในส่วนของเอ่อตัวทุเรียนก็ไม่ใช่พืชอาหารที่เขาจะมาอาศัยทำลายถามว่าเคยเจอหรือไม่ก็ตอบว่าเจอแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะเป็นปัญหาครับนี่คือรายละเอียดที่อยากจะทำความเข้าใจ แล้วก็อย่าฝืนนะครับถ้าพบอาการใบหด ใบก้านเหลืองใบหดเนื้อใบหายไป ก็ใบ เหล่านั้นคืออาการของโรคต้องกำจัดออกจากแปลงทันทีครับ
ปลูกแล้วไปกระจายอยู่ในพื้นที่ของเราน่าจะมาจากหน่อพันธุ์ผมตอบได้เลยนะครับขณะนี้โรคนี้ไปถึงประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงแล้วก็ไปถึงกัมพูชานู่นไม่ใช่ว่าจะอยู่เฉพาะ จันทบุรีอย่างเดียวนะครับไปถึงกัมพูชาแล้วเช่นเดียวกัน น่าจะไปกับหน่อพันธุ์อันนี้คือข้อสังเกตทำให้เราสามารถที่จะสรุปได้ เพราะว่าในคู่มือทางหลักการวิชาการเนี่ยมันมีคำตอบอยู่เรื่องครับว่า ไส้เดือนฝอยบางชนิด มีคุณสมบัติในการนำเชื้อไวรัสและก็สามารถที่จะนำเชื้อไวรัสเหล่านี้ไปถ่ายให้กับสู่พืชโดยเข้าทางระบบรากนั่นเอง นี่คือส่วนที่อยากจะอธิบายให้ท่านเห็นภาพ เพราะฉะนั้นกรณีถ้าเราจะไปควบคุมในส่วนของตัวไส้เดือนฝอยเนมาโทดสารเคมีที่ใช้ในการควบคุมก็อย่างเช่นในกลุ่มของเนมาเคอร์ เนมาเคอร์เป็นสารเคมีในการควบคุมไส้เดือนฝอยซึ่งเราจะใช้ในพริกไทยแต่ในกล้วยเราไม่แนะนำ ครับเพราะมันเป็นการสิ้นเปลืองและก็เปลืองเงินทุนมากเกินไปเขาเรียกว่าไม่คุ้มต่อการลงทุนอีกประการหนึ่งนะครับ การใช้จุลินทรีย์การใช้ปุ๋ยอินทรีย์การใช้ โครงสร้างของดิน จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ตัวไส้เดือนฝอยไม่เข้ามาทำลายพืช ดินที่มีอินทรีย์วัตถุมากเราจะไม่ค่อยพบไส้เดือนฝอยมาทำลายพืชแต่เราจะพบว่ามันก็มีอยู่ในธรรมชาติ เพราะฉะนั้น กรณีของการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน การใช้ปุ๋ยอินทรีย์เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วย ลดความรุนแรงแล้วก็แก้ปัญหาการระบาดของโรค ที่เป็นไวรัสในกล้วยได้เช่นเดียวกันครับ
สำหรับประเด็นในส่วนของไวรัสซึ่งถือว่าเป็นเชื้อสำคัญนะครับ นั่นก็คืออาถ้าเป็นไม้ผลที่เป็นประวัติอยู่ก็คือโรคกรีนนิ่งของส้ม และบ้านเราก็มาเจอไวรัสในส่วนของอมะละกอล่าสุดเป็นไวรัสในกล้วยไข่ทีนี้วันนี้เราคงต้องให้น้ำหนักความสำคัญกับไวรัสสักนิดหนึ่งนะครับว่า ในส่วนของพืชมะละกอซึ่งถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจรายได้เสริมของเราและก็ยังยังคงอยู่ในพืชเป้าหมาย มีหลายท่านก็ได้ทักท้วงเหมือนกันครับว่าเอ๊ะหมอทุเรียนทำไมระยะหลังไม่ค่อยได้คุยเรื่องมะละกอเลยผมเองผมก็เริ่มปลูกแล้ว พี่น้องเกษตรกรครับถ้าหากว่าเราจะสรุปว่าโรคพืชสำหรับมะละกอที่ร้ายแรงที่สุด ก็ต้องเป็นในส่วนของไวรัส เป็นสาเหตุของโรคใบจุดวงแหวนมะละกอหรือ ภาษาของเราเรียกว่าใบด่างถ้าเป็นในส้มก็เป็นกรีนนิ่ง ตอนนี้กล้วยไข่กำลังมีปัญหาแรงครับในประเด็นความสำคัญของไวรัสในโรคใบจุดวงแหวงหรือใบด่างมะละกอเนี่ยผมคงไม่อธิบายในลักษณะของทาง เป็นทางวิชาการมากเกินไปเพราะว่ามันอยู่เหนือความเข้าใจที่เราคิดว่าเราจะ ไปศึกษาเอาไว้เรียนรู้ก็แล้วกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอให้ท่านเห็นก็คือ วิธีการในเชิงเทคนิคปฏิบัติ คำว่าเทคนิคปฏิบัติเป็นการรวมจากวิชาการจากประสบการณ์จากความชำนาญแล้วจากผลของการปฏิบัติเนี่ยเอามารวมกันแล้วก็กลายเป็นเทคนิคถ้า ภาษาอย่างกรณีบุคคลเขาเรียกว่า professor นะครับก็คือผู้เชี่ยวชาญ ถ้าหากว่าเราจะพูดกันในภาษาไทยเราก็เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเหมือนกัน ทีนี้ประเด็นมันก็ต้องมาดูแล้วครับว่า ความเสียหาย ของมะละกอ ผมเรียนเลยครับว่าบางครั้งเนี่ยท่านลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนจะไม่ได้ผลไม่ได้รับการตอบแทนเลยเพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของการเสียหายทำลายเนี่ยเขาทำลายได้ตั้งแต่มะละกอที่ปลูกไปแล้วสามเดือนห้าเดือนหกเดือนถึงหนึ่งปี แต่ถ้าหากว่าเราได้ผลผลิตมาสักปีครึ่ง ต่อให้เป็นก็ไม่เป็นไร อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่มีทางรักษานะครับผมย้ำว่าไม่มีทางรักษาเรามีแต่ทางป้องกันเท่านั้น ในกรณีที่เราคิดจะปลูก มะละกอ ในแปลงที่เป็นแปลงรายได้เสริม ท่านก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับเรื่องของทุเรียนเพราะว่าเขาเป็นคนละพืชคนละตระกูลคนละชนิดเขาไม่ได้ระบาดไปในทุเรียนเดี๋ยวอีกหน่อยทุเรียนเป็นไวรัสมันมีโอกาสไหมมีครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีถ้าพูดไปเดี๋ยวก็จะกลายเป็นเรื่องที่เครียดหนักเกินไป เอาแค่ว่า ในส่วนของมะละกอก็อยู่ที่มะละกอเท่านั้น ประเด็นที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจย้ำว่า ถ้าท่านไม่ รอบคอบในการเริ่มต้น มันก็จะเกิดความเสียหาย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่าน เข้าใจก็คือการวางแผนวางมาตรการในการป้องกันเท่านั้นนะครับประการแรก เรามีพื้นที่ใหม่ดินอุดมสมบูรณ์ เราก็ต้องเลือกตรงนั้นเป็นหลักสำคัญ ประการที่สอง ในแหล่งนั้นถ้าหากว่า ไม่มีผู้ปลูกมะละกอก็จะเป็นการดียิ่ง และที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราคิดจะปลูกมะละกอในพื้นที่ตรงนี้ อันดับแรกหรือลำดับแรกเราจะต้องไปทำลายต้นมะละกอที่มีอยู่เสียก่อน เพราะอะไรเพราะว่ามะละกอเหล่านั้นเป็นเหตุหนึ่งที่มีเชื้อไวรัสอยู่แล้วหรือไม่คือถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำลาย ผมเชื่อว่าอาการใบด่างใบหดใบด่างเหลืองซีดขาวนั้นท่านเห็นอาการผิดปกติที่ยอดอ่อน ถ้ามีก็ทำลายถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้อง ประการต่อมา สิ่งที่ท่านจะปลูกคือการปรับปรุงพื้นที่อันนั้นเราไม่ต้องพูดถึง สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญคือเมล็ดพันธุ์ หรือต้นพันธุ์ผมอยากจะให้ท่านเข้าใจนะครับว่ากรณีของการเพาะพันธุ์ มะละกอเนี่ยมันมีวิธีการอยู่แค่สองวิธีคือท่านซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วมาเพาะอันนี้ถูกต้องปลอดภัยสบายใจ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์มะละกอที่ได้ผ่านกระบวนการผลิตอย่างถูกต้องเนี่ยมีส่วนหนึ่งเป็นการทำลายเชื้อไวรัสอยู่แล้วไม่ว่าจะเอามาผึ่งเอามาตากแห้งเอามา คลุกยาเอามาทำให้แห้ง ก็จะเป็นการลดการขยายพันธุ์การแพร่ของเชื้อไวรัสส่วนกรณีที่สองกรณีที่ท่านไปซื้อต้นพันธุ์ เรื่องนี้สำคัญนะครับผมได้อธิบายตั้งแต่เรื่องของการขยายพันธุ์ของไวรัสแล้วว่าพันธุ์มะละกอเนี่ยถ้าหากว่าเอาเมล็ดพันธุ์มาเพาะอันนี้ลดขั้นตอนการระบาดแต่ถ้าไปเอาเมล็ดพันธุ์จากต้น จากลูกสุกแล้วเอามาขยำน้ำแล้วเอามาเพาะ นั่นหมายความว่าเป็นการขยายเชื้ออย่างรวดเร็วและก็อย่างรุนแรงดังนั้น นั่นคือสิ่งที่ท่านจะต้องไปพิจารณาเองจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อ ท่านจะต้องลองสอบถามดู แต่ถ้าเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ส่วนใหญ่แล้วนะครับทุกวันนี้ก็มีเหมือนกัน อยากจะย้ำว่าท่านต้องสอบถามเรื่องนี้ให้ดีเพราะนั่นคือการขยายพันธุ์ของเชื้ออย่างรุนแรง ประการต่อมา ในลักษณะของการปลูก หลังจากที่เราผลิตกล้าแล้วเราก็เริ่มทำการปลูก ปลูกแล้วใช้ระยะเวลาประมาณสามเดือนถึงสามเดือนครึ่งเขาก็ที่จะเริ่มออกดอก ในภาวะของการผลิตในช่วงนี้ สิ่งที่ท่านจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น สามเดือนหกเดือนก็ตาม เราต้องเข้าใจว่า ถ้าเชื้อไวรัสไม่ติดมากับเมล็ดพันธุ์หรือต้นพันธุ์มันก็จะต้องมาจากแมลง และแมลงเหล่านั้นก็จะเป็นพาหะในการนำเชื้อไวรัส ซึ่งผมได้อธิบายว่าถ้าในพื้นที่นั้นไม่มีการปลูกมะละกอก็ยิ่งดีแล้วก็ถ้ามีต้นมะละกอเก่าตัดทิ้งให้หมด ยกเว้นต้นที่ไม่มีอาการครับประการที่สาม สิ่งที่เราจะต้องให้กับต้นมะละกอก็คือความแข็งแรงความสมบูรณ์ โดยเฉพาะในกลุ่มของแคลเซียมในกลุ่มของโบรอนกลุ่มของธาตุอาหาร รวมแปดชนิดเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมโบรอนให้เข้าใจครับว่าธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและพลังงานในรูปของกรดอะมิโนหรืออะมิโนโปรตีนอะโทนิกพวกนี้เป็นกลุ่มที่จะให้ความแข็งแรง แคลเซียมก็จะเพิ่มพลังงานการทำงานของผนังเซลล์ให้แข็งแรงอันนี้คือสิ่งที่ท่านต้องให้เป็นประจำ แล้วก็ในส่วนต่อมาครับ ตรงการที่มะละกอจะมีการเดินใบอ่อนตลอด อย่างน้อยในหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์ ยอดในสุดของภายในมะละกอเนี่ยเราจะต้องทำการฉีดสารเคมีเป็นกลุ่มดูดซึมเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะควบคุมแมลง การฉีดเราไม่จำเป็นต้องฉีดทั้งทรงพุ่มนะครับอันนี้ผมพูดกรณีเดียวคือไวรัส ถ้าหากว่ามันเป็นมะละกอที่ให้ผลผลิตแล้วเราก็จะมีหนอนแมลงวันมากินดอกเราก็จะพ่นควบเข้าไปแต่ไม่ได้พ่นใบข้างนอกพ่นเฉพาะภายในเฉพาะการควบคุม แมลงที่เป็นพาหะนำเชื้อไวรัสเพราะต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่าแมลงจะไม่ไปทำลายใบแก่ สิ่งที่เป็นอาหารของเขาคือใบอ่อน เพราะฉะนั้นยอดอ่อนที่อยู่ตรงกลางคือจุดตำแหน่งที่เราต้องพ่นเราจะพ่นหนอนแมลงวันกินดอกเราจะพ่นอะไรเราก็ใช้ได้ทั้งสิ้นนะครับสำหรับสารเคมีเราก็ให้เลือกในกลุ่มยาเพี้ยไฟนะครับโปรวาโดโมแลน ฟิโปนิลนะครับหรือจะเป็นส่วนต่างๆอย่างเช่น กรณีอาบาบวกน็อกทินจะเป็นกลุ่มโปรฟิโนฟอสบวกไซเปอร์เมทิลหรือจะเป็นกลุ่มอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเพลี้ยไฟถ้าหากว่าในระยะนั้นมีการออกดอกมีหนอนแมลงวันกินดอกเราก็ใช้ในกลุ่มของตัวโมแลนนะครับไทยามิโทแซมและนอกจากนี้ในกรณีท่านที่ไม่ประสงค์หรือท่านอาจจะอยากจะลดการใช้สารเคมีลงก็คือบอกโอ้ยผมพ่นผีไม่ไหวหรอกเราก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกก็คือการใช้ยาเชื้ออย่างกรณีบัวเรีย เป็นสารควบคุมแมลงตระกูลเพลี้ยแล้วก็เมทาซานเป็นการควบคุมไรบางครั้งท่านอาจจะสลับครับก็คือหมายความว่าท่านพ่นสารกำจัดแมลงท่านก็เอาบัวเรียเสริมเข้าไปหรือท่านอาจจะพ่นสารกำจัดแมลงไปสักครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนมาเป็นบัวเรียหรือจะเป็นในส่วนของใบเมทาซานหรือจะเอาคู่กันก็ได้ซึ่งทั้งหมดก็จะมีส่วนในการสนับสนุนการทำงานเพื่อที่จะควบคุมแมลงที่เป็นพาหะตรงนี้ทีนี้ประเด็นมีอยู่ว่า ในกรณีที่เราฉีดสารเคมีเข้าไป จะเป็นส่วนป้องกันไม่ให้แมลงมาถ่ายเชื้อเมื่อแมลงไม่มาถ่ายเชื้อการระบาดก็จะไม่เกิดขึ้น ดังนั้นในการปฏิบัติเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสิบวันครั้ง โดยประมาณบางท่านก็อาจจะเจ็ดวันครั้งบางท่านก็สิบห้าวันครั้งแต่เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเราก็ควรจะพ่นในตำแหน่งนี้สิบวันครั้งนั่นหมายถึงว่าการป้องกันนะครับป้องกันครั้งนี้ร่วมกับปัจจัยบำรุงแล้วก็กำจัดแมลงที่เป็นพาหะ เราก็สามารถที่จะดำเนินการ ควบคุมหรือป้องกันในส่วนของอาการไวรัสตรงนี้ได้เขาจะทำลายจุดใบอ่อนเท่านั้น ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งสมมุติว่าท่านให้ ปลูกมะละกอจนให้ทั้งผลผลิตแล้วปรากฏว่าเราเริ่มพบเห็นอาการใบอ่อนยอดอ่อนมีอาการใบด่างขาวอมเขียวอ่อนมีอาการใบบิดย่นนั่นหมายความว่าเริ่มแสดงอาการเริ่มต้นของอาการไวรัสที่เข้าไปทำลาย เราก็อาจจะใช้วิธีการตัดนะครับตัดยอดอ่อนนั้นออกไปเลยเอาไปเผาทำลายซะเพราะฉะนั้นในต้นมะละกอของเราก็ยังมีทั้งใบแก่กับผลผลิตอยู่ซึ่งตรงนี้จะเป็นขั้นตอนที่เราพอปฏิบัติได้และก็ยังสามารถที่จะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ทีนี้ในการตัดยอดต้องตัดให้ลึกลงมาสักนิดหนึ่งนะครับเราจะเห็นอาการต้นฉ่ำน้ำตัดให้ใต้อาการฉ่ำน้ำและออกออกไปหลังจากนั้นเราก็ทายาปิดแผลและที่สำคัญครับกรณีของการพ่นบำรุงใบและผลท่านก็จะต้องใช้ ปัจจัยสำคัญ นั่นก็คือตัวยาปฏิชีวนะผมแนะนำตัวคาสู้หรือคาซูก้าไมซิน คาสู้เป็นของผลิตภัณฑ์ที่เรารู้จักกันดีในวงการมะละกอใช้ในอัตราสูงแล้วก็พ่นร่วมกับปัจจัยทั้งอะมิโนทั้งแคลเซียมทั้ง ในกลุ่มของอะโทนิกทั้งในกลุ่มพลังงานต่างๆบำรุงให้ใบและผล สามารถที่จะดำเนินการถ้าในกรณีถึงขณะนี้เราก็หันไปใช้ยาเชื้อนะครับจะเป็นเมทาซานจะเป็นบูวาเรียจะเป็นไลซินัส ได้ทั้งสิ้นนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับสาระผู้ที่ปลูกมะละกอกับความสำคัญของโรคอาการใบด่างหรือใบ วงแหวนมะละกอสำหรับในส่วนของเวลาในช่วงที่หนึ่งหมดลงนะครับเราคงต้องไปติดตามฟังสาระฟังข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสีสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองของรายการสักครู่เดียวครับ